สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องบีมจะไปไหนครับบอกเพื่อนๆสิ
ไปใต้
จังหวัดอะไร นคร
นครศรีธรรมราช
อ่าเป็นการเดินทางแบบไม่มีโปรแกรมนะครับแล้วเราต้องเอาพี่ถังทองไปด้วย ออกสายนะวันนี้ ตอนนี้ประมาณสิบโมงกว่า ขับรถประมาณสิบเอ็ด สิบสองชั่วโมงนะพี่ถังทองต้องไปกับเราด้วยเพราะไม่มีคนเฝ้านะอ่า เดี๋ยวตอนนี้ปาก็เตรียมของก่อนเตรียมอุปกรณ์อะไรให้พร้อมเพราะว่าค้างหลายคืนนะเดี๋ยวขึ้นไปดูแม่บีกัน ตอนนี้ แม่บีก็เตรียมเสื้อผ้าครับ เสร็จยังครับเสร็จยังครับครบยังของตอนนี้
ครบแล้ว
ครบแล้วครับ
อ่ะมาไปอุ้มถังทองขึ้นรถ
ออกไปลูก
ทองมาไม่ต้องอยู่บ้านไปด้วยกันมาเร็ว
ตามมา
ทองไปทองมา ไป
จ้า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 
มาดูหน้าดูหน้าบีมไปเปิดรถให้แม่ดิเดี๋ยวเรามาดูสัมภาระกันว่าเราเอาอะไรไปบ้าง
บอกเลยเยอะ
ทริปปุ๊บปั๊บไป นี่ให้ถังทองนอนในนี้ที่นอนเขาถังทองเขาที่อ่า นี่ครับของที่เราเอาไปชุดว่ายน้ำเพื่อเล่นน้ำ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะ ตะกร้าถังทองเพื่อไว้ก้อน กระเป๋าเสื้อผ้ามีสองใบ
ทางห้องอยู่ในนี้
นี่ ข้างในใบหนึ่ง อุปกรณ์ถ่ายคลิปฟ้ามีแค่นี้ของที่เราไปลำโพงฟังเพลง หมดแล้ว ตื่นเต้นอะไร บีมบอกรู้สึกตื่นเต้นอ้าวพร้อมกันยังครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็นึกไปก่อนว่าเราลืมของอะไรนะเพื่อวนกลับมาทันเพราะว่าเป็นทริปที่ป๋าไม่ได้แจ้งแม่บีล่วงหน้าฉุกเฉินมากฉุกเฉินมาก
ไม่น่าจะลืมอะไรแล้วแหละ
ถังทองพร้อมยังถังทองลูกพร้อมยังลูก ทองพร้อมถังพร้อมแล้วนะโอเคไปกันเลย
ไปนครศรีธรรมราชบ้านยายนะนี่น้องบีมน้องบีมนั่งอยู่นี่เบาะหลังกับแม่แล้วก็มี พี่ถังทองนี่นอนอยู่ใน เบาะที่นอนที่พื้น
ใช้เวลาเดินทางสิบเอ็ดชั่วโมง
สิบเอ็ดชั่วโมงอะ
ใช่เก้าร้อยกิโล
กว่าจะไปถึงนครศรีธรรมราชนี่เราขับรถไปกันเอง
มาจาก
ตอนนี้เราเพิ่งจะราชบุรี
ใช่เพราะเราออกจากบ้านมาประมาณเที่ยง นี่ตอนนี้เราถึงทับสแกแล้วนะ น้องบีมรับ ตื่นแล้ว
มอไซค์ไปแล้วมอไซค์ไปแล้ว
นี่เราเจอ มอเตอร์ไซค์ มีลิงนั่งอยู่ด้วย มองเห็นเนี่ย
มองไม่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  ขับมาสองร้อยแปดสิบโลแล้วนะจากบ้าน
อ่ะตอนนี้ถึงไหนแล้วครับป๊าบาส
ถึงเขาโพครับ
อืมเขาโพ
เขาโพเนี่ยมันจะเป็นทางขึ้นเขาอันนี้ขาขาลงใต้ รถมันจะแยกซ้ายขวากันตรงกลางเป็นปั๊มน้ำมัน
อ๋อ
เนี่ยใครใครจะเข้าปั๊มใครจะพักผ่อนอะไรอ่ เลี้ยวขวาไปตรงนี้แยกแบบนี้ เขา
ตรงแยกตรงนี้
อ่าเขาปั๊ม
นี่เข้าไปข้างใน
ฝั่งนู้นก็ลง จุดพักรถสำคัญครับเขา อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราแวะปั๊มนะเพราะเราจะพักกินข้าวแล้วให้ถังทองกินข้าวด้วยเดี๋ยวเอาอุปกรณ์พี่ถังทองก่อน วุ่นวายกว่าคนก็หมานี่แหละครับ อ่ากินข้าว ปล่อยปล่อยบีมเดินตามบีมเดินตามบีมก็เดินตาม บีมอย่าพาไปตรงนู้นขี้ดินขี้ดินดึงกลับมา ทองมานี่ทองมานี่ ทองมานี่ มากินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกิน กินข้าวกินข้าว นี่ครับวันนี้พี่ถังทองก็กินข้าวแล้วฮะรอพี่ถังทองกินข้าวก่อน บีมกับบีหิวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้ว <laughs> ไอ้ถังทองกินข้าวก่อนโอ้ชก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  อืมอร่อย แม่บีกับน้องบีมไปเซเว่น เนี่ยไปเซเว่น ไปซื้อข้าวกินนะถังทองร้องใหญ่ <laughs> ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่กับน้องมา ตอนนี้เราอยู่ชุมพรเราแวะ พักกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ ตอนนี้ทุกคนก็ทำธุระของตัวเองเสร็จแล้วป๋าเข้าห้องน้ำแล้วแม่บีน้องบีมเข้าห้องน้ำแล้วแล้วเดี๋ยวป๋าจะออกรถเลยให้แม่บีกับน้องบีมเนี่ยกินข้าวบนรถได้ไม่เสียเวลาเพราะวันนี้เราออกช้ามาก ตอนนี้หกโมงเย็นแล้ว อีกห้าถึงหกชั่วโมงกว่าจะถึงที่หมาย ถังทองพร้อมยัง อ่าอย่าลืมแม่บีอย่าลืมเอาสายออกให้ถังทองนะนะได้นอนสบายสบาย
ข้าวร้อนบีมาเอาพัดลมมาเป่า
อ่า
กินข้าวในรถ
บี บีมกินกับอะไรไม่เห็นบีมเลยป้าใช้กล้องหน้าถ่าย
ข้าว
ไก่ทาริยากิ
เหรอ
ก็ไข่ต้ม
อ่าถังข้าวอะไรของบีม
ไก่ทาริยากิ
ไก่ทาริยากิ
เดี๋ยว
ตอนนี้ถึงไหนแล้วป้าบาส
จุดสำคัญครับรถทุกรถเกือบทุกคันถ้าผ่านเนี่ยเขาจะบีบแต่ครับศาล ศาลเจ้าพ่อตาหินช้างถ้าป๋าจำไม่ผิดนะขวามือนี้
อืม
คนจะชอบจอดจุดประทัดกัน
เนี่ย มีร้านค้าขายของเยอะเลย
อ่ามีกล้วยกล้วยเล็บมือนางอะเยอะ
อืม
แล้วทำไมต้องบีบแต่
เราก็ไหว้ให้เราเดินทางปลอดภัย เนี่ยศาลพ่อตาหินช้าง ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่านี่ตอนนี้
คิวป๋าคิวป๋า
ตาปากินข้าวนะครับนี่ข้าวปลานี่ห่อมาจากบ้านนะ
ไม่จะเดินทางไงแล้วข้าวมันเหลือแล้วก็มีไข่ต้มอีก ก็เอามากินให้มันหมดหมดไป
อ่านี่ของโชเฟอร์
โชเฟอร์โชเฟอร์เราต้องทำเวลา
ต้องทำเวลาให้ดีที่สุด
ใช่กินให้เร็วได้ไปต่อ
ป๋ากินแค่ไม่กี่คำก็หมดกล้องแล้ว
อืม
กินคำใหญ่
อร่อยอ่ะ
อร่อยเลยเลย
แน่
นี่อร่อยนะแบบห่อข้าวใส่กล้องอะนะ
ใช่
มา
ค่ะ
ได้ feel ได้
กิน
feel
แม่ครับ
ครับ
ระวังเหยียบทอง
ไม่เยียบหรอกพี่ชอบ
ไหนไหนบีมจะโชว์อะไรขับพกอะไรมา
อ๋อ
อาวุธ
<laughs> อาวุธอาวุธ
อาวุธ
มันไอ้นี่นักบินอวกาศครับ
คืออะไรคืออะไร
เขาคือพัดลมครับนี่โอ้โห
เหมือนแอร์อะ
ใช่ลมเย็น
ไม่ต้องใช้กดนิ้วให้เมื่อยด้วย
เพื่อบางทีร้อน
ยังพกไม่เหลือ
ใช่อันนี้แม่บีซื้อมาไว้เพื่อบางทีไปเที่ยวอ่ะเดินร้อนๆเขาจะได้แขวนคอ
ข้อเสียคือชาร์จแบตนาน
อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ให้ป้าบาสกินข้าวไปก่อนนะแล้วเดี๋ยว
ใกล้หมดแล้ว
<laughs> ไม่กี่คำก็หมดแล้วเดี๋ยวแม่บีลงไปซื้อน้ำก่อน
กินอย่างเร็ว
พี่ดังทองนอนรอพี่ดังทองกินแล้วแต่แต่ก็ดูทุกคนว่ากินอะไร อันนี้ตอนนี้เราถึงสุราษฎร์แล้วนะ
อีกร้อยแปดสิบโลถึงนคร
เดี๋ยวป้าบาสเขาแวะลงไปซื้อ
ซิลิโพกินกัน
เครื่องดื่มชูกำลังในการขับรถ
คือแบบตอนนี้น้องมิ่นเดินไม่เป็นแล้วอ่ะ
บีมบอกเมื่อยขามากเลยเพราะว่านั่งอยู่ในรถเป็นเวลานานนะครับอันนี้ตอนนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อนะครับป้าบาสโดบเครื่องดื่มแล้ว
โดนไปสองขวดเขาเขียนว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
โห สองขวดเลยคืนนี้จะนอนหลับไม่ได้ไปถึงอะ
น่าจะหลับนะ
เราน่าจะไปถึงนู่นแหละประมาณ
ห้าทุ่มเที่ยงคืนอะ
เกือบเที่ยงคืนตอนนี้เราถึงบ้านยายแล้วนะครับ
เก็บ iPad เก็บ iPad
อ๋อ กว่าจะมาถึงครับตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ เนี่ย
เกือบเที่ยงคืน
เกือบเที่ยงคืนโอ้โห ยี่สิบสามจุดห้าสิบสามนะครับ เกือบเที่ยงคืน ขับรถกันมาอย่างเมื่อยเลยอ่ะ บีมบอกเมื่อยมากเลยอ่ะนี่เขายังไม่นอนกันเลยเขารอ